สวัสดีค่ะ พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน มื้อนี้อากาศก็ดีค่ะ มีลมพัดผ่านเย็นสบาย มื้อนี้ก็ได้โอกาสค่ะ ซื้อสตรอเบอรี่มากินค่ะ แต่ว่ารสชาตินางก็เปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆ บางลูกก็หวาน มื้อนี้ก็เลยสิมาจิ้มพริกเกลือค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ แสงแดดจ้าค่ะ ที่สวนหลังบ้านคือเก่าค่ะ นั่งชมวิวค่ะ นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ สตรอเบอรี่ ซื้อมากะประมาณแพ็กหนึ่งค่ะ หลังจากที่ว่าเอาแช่ตู้ไว้ค่ะ นางก็เย็นกำลังแซ่บ อากาศร้อนร้อนค่ะ กินก็ชื่นใจค่ะ จิ้มพริกเกลือค่ะ ใส่พริกบ่หลายดอกค่ะ
ทั้งนั่ง อั่น
ใส่พริกน้อยน้อยค่ะพอได้รสชาติ
กินทั้งนั่งเบิ่งอั่น วิวข้างนอก
มื้อนี้พอนั่งได้อยู่ เพราะว่าอากาศมันมีลมพัดผ่านค่ะ มันบ่ได้ร้อนอ้าวค่ะ บางมื้อร้อนอ้าวหลายก็นั่งบ่ไหวค่ะหลังบ้าน มื้อนี้นั่งได้อากาศเย็นสบาย คุณสาก็เฮ็ดงานอยู่ข้างหลังบ้านเด้อค่ะ ข้อยก็สินั่งอยู่ซุ้มนี่ล่ะค่ะ นั่งอยู่ศาลา นั่งกิน อั่น สตรอเบอรี่เย็นเย็นไปค่ะ ข้อยก็เลือกกินเอาค่ะ เพราะว่า อั่น บางลูกมันสุกหลายมันก็ช้ำมันก็เละค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่าง อั่น อิหยังล่ะ ข้างล่าง อั่น กล่องพลาสติกเนาะ บางลูกมันอยู่ข้างบนมันก็บ่เละก็บ่ช้ำค่ะ บางลูกช้ำหลายก็ได้โยนทิ้ง นี่ค่ะ แซ่บ รสชาติเปรี้ยวพอดี เปรี้ยวเปรี้ยวออกหวานหวาน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ช่วงหน้าร้อนนี่ก็ดีหน่อยค่ะ เพราะว่ามีผลไม้ให้กินหลายอย่างค่ะ เลือกกินได้เลยค่ะ ผลไม้หน้าร้อนหลายแรง หน้าหนาวก็สิบ่ค่อยมีผลไม้หลายปานใด ส่วนมากก็สิมีองุ่นล่ะค่ะ องุ่น แอปเปิลค่ะ มีตลอด ช่วงหน้าร้อนก็เลือกกินได้ค่ะ หลายอย่างโพดผลไม้ ว่าสิกินให้เบิดก็คงสิบ่เบิดดอกค่ะ หลายหลายโพดค่ะ คือสิเก็บไว้กินวันหน้าต่อล่ะค่ะแบบนี้ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สิไปช่วยคุณสามีทำงานค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน ปลูกผักสวนครัวหน้าร้อน ขอตัวไปก่อนนะคะวันนี้ บายบายค่ะทุกคน